ไหว้ขอรับคุณพระ นี่ขอรับ นี่เป็นเหล้าพื้นบ้านตัวเด็ด ใช้น้ำอ้อยคั้นสดเป็นวัตถุดิบหลักในการหมักจนทำให้เกิดแอลกอฮอล์ เป็นเหล้า single origin สะท้อนตัวตนของคนพื้นถิ่นได้เป็นอย่างดีเลยท่าน ความหวาน
พอ
และ
ข้ามีงานต้องทำอีกเยอะนะ มอบของเสร็จก็ไปได้แล้วนะขอบใจ
ว่าแต่ท่านจะประกาศใช้กฎหมายลดการผูกขาดเมื่อไหร่หรือท่าน
ผูกขาดอะไร แล้วการผูกขาดอะไร
ก็ ผูกขาดเหล้าที่ให้แต่เจ้าใหญ่ๆทำไงท่าน
อ๋อ เรื่องนั้นน่ะ มันเป็นไปได้ยาก
แต่ท่านบอกว่าถ้าท่านได้รับตำแหน่ง ท่านจะยกเลิกกฎหมายการผูกขาด แล้วสนับสนุนเหล้าพื้นบ้านรายเล็กๆไง
ก็รายเล็กๆมันไม่ได้มาตรฐานน่ะนี่อากรก็เก็บได้แค่หยิบมือ แล้วถ้าปล่อยให้เจ้าเล็กๆเนี่ย ต้มกันไปแล้ว100 เจ้าอ่ะจะเอาเจ้าหน้าที่ไหนเข้าไปตรวจ ฮะ แล้วไอ้เรื่องภาษีอีกคือปัญหามันจุกจิกเยอะแยะเสียเวลาให้รายใหญ่ทำอย่างเดียวอะทางการจะได้ควบคุมคุณภาพได้ง่ายๆ
เดี๋ยวนะท่าน รายเล็กๆเนี่ย เขาก็มีการควบคุมคุณภาพที่ดีได้อยู่นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นรายใหญ่อย่างเดียวหรอก
แล้วจะให้มั่นใจได้ยังไงเราว่าทำกันได้อะรายเล็กๆเนี่ย ขนาดแค่ลงต้มอะยังไม่ได้มาตรฐานเลย
ขนาดกับคุณภาพมันคนละเรื่องกันนะท่าน ถ้าทางการไม่เชื่อ ก็เอากฎหมายควบคุมสิ ถ้าคุณภาพไม่ได้ก็ไม่ต้องให้ผลิต
โอ้ย นี่ เอง อย่ามาเพิ่มกฎหมายเยอะแยะเยอะค่อยมันวุ่นวายเนี่ยเลยทุกวันเนี่ยทางการก็มีงานให้ทำเยอะแยะมากมายอยู่แล้ว
ข้ออ้างชัดๆกะจะเก็บไว้ให้เจ้าใหญ่ๆทำอย่างเดียวนะสิไม่ว่า ไม่กะให้คนตัวเล็กๆมีกำลังผลิตน้อยๆได้ลืมตาอ้าปากเลยหรือไง
เอ้า เฮ้ย แล้วจะสนับสนุนให้คนผลิตเหล้าเยอะๆไปเพื่ออะไรศีลห้าก็มีอยู่นะสุราเมรยะ จะสนับสนุนให้คนผิดศีลกันเพื่ออะไรล่ะ
ถ้าไม่สนับสนุนแล้วทางการจะมาเก็บอากรสุราทำไมถ้าไม่สนับสนุนก็ห้ามขายไปดิ แบบเนี้ย มันมือถือสากปากถือศีลนี่หว่า
ไม่รู้ล่ะ กูสะดวกแบบนี้มึงจะทำไม
ไอ้ปิ้นป้อนไอ้ไม่มีสัจจะ
เฮ้ย มึงสามหาวนี่ กูเป็นคุณพระเป็นเจ้าหัวเมืองมึงไม่มีสิทธิ์มาพูดจากับกูแบบนี้
ใหญ่โตแค่ไหนก็เป็นคนเหมือนกันนั่นแหละ ทำผิดกูก็ต้องด่าได้ดิวะ
มึง ไอ้สังทองไอ้มิ่งใครก็ได้นี่กูเรียก เข้ามาลากไอ้ชั่วไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงที่ออกไปที ไอ้สังทองเอาละลากมันออกไปก่อนที่กูจะเรียกตำรวจมาจับเอามันออกไปครับลากเขาสิ
ท่านเราสัญญากันแล้วไงท่าน
เดี๋ยวก่อน เอาเหล้ากระจอกกระจอกของมึงกลับไปด้วย แขกไปใครมาเห็นเข้าจะเข้าใจผิด ชื่อเสียงกูเสียหายหมด ไอ้สังทอง
ท่าน
มึงออกไปเลย
ท่าน
ไอ้สังทอง ต่อไปเองจะให้ใครเข้ามาพบกูเนี่ยดูให้ดีก่อน ไอ้พวกมีหัวนอนปลายตีนอย่างมันเนี่ยอย่าให้เข้ามา ครับ เอามันไปได้ละ
ท่านที่เราจับมือกันเหรอท่าน
ไป ยืนนิ่งทำไมเอามันออกไป
ท่านแต่ท่านสัญญากับข้าแล้วนี่
หนวกหูเอามันออกไป
ท่านคุณพระท่าน
ช้า